เกม OFFLINE ประจำสัปดาห์นะครับหรือว่าใครที่ชื่นชอบเกม OFFLINE แล้วก็มองหาเกม OFFLINE น่าเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะรวบรวมเหล่าเกม OFFLINE มาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับซึ่งใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับสามารถสนับสนุนที่การกดสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Close, afraid to lose again. 'Cause I'm thinking back to 17 when I was young and so naive.
มาอยู่สำหรับเกมแนวเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Pinstripe นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการลักพาตัวเด็กคนหนึ่งนะครับซึ่งจะได้รับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเท็ดนะครับจะต้องไปช่วยลูกสาวของเขาที่ถูกลักพาตัวไปให้ได้ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องในระหว่างทางด้วยมีบทสนทนาที่เราเนี่ยจะได้ไปอ่านกันจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเราเนี่ยสามารถไปเล่นกันได้นะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องต่างให้เราเนี่ยได้ไปเพลิดเพลินกันมีการแก้ไขปริศนาด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ใน iOS นะจะมีชื่อว่า Pie Head Story นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญผสมแนวแอคชั่นเข้าไปด้วยนะครับก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะมาช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในบังเกอร์ซึ่งในบังเกอร์จะอยู่ในเขตที่มีปีศาจอาศัยอยู่หรือว่าเขตที่มีกัมมันตภาพรังสีอยู่นะครับเราเนี่ยเราต้องไปช่วยคนแล้วก็ต้องพยายามระวังสิ่งที่จะมาทำร้ายเราด้วยนะครับคือพวกปีศาจต่างๆนะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ภายในตัวเกมนะครับจะเป็นแบบ Open World ให้เราวิ่งเล่นด้วยนะครับก็คือแบบสามารถวิ่งไปหาของเก็บของเก็บปืนแล้วก็นำไปสู้กับพวกปีศาจที่จะมาทำร้ายเราด้วยภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ทำออกมาได้ให้สวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมหาเกมที่เล่นเพลินๆอยู่แล้วก็มีความน่ารักอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Idle Pet Shelter นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นะครับเป็นสถานที่รับเลี้ยงน้องแมวจรจัดนะครับแล้วก็หาบ้านใหม่ให้น้องแมวนั่นแหละนะครับซึ่งประเด็นเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยเลี้ยงน้องแมวหรือว่ารับเลี้ยงน้องแมวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีน้องแมวต่างๆที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เกมเนี่ยจะมีระบบการอัพเวลตัวละครด้วยเนาะก็คืออัพเวลเพื่อให้มีสิ่งของใหม่ในการตกแต่งห้องเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีระบบการสุ่มหรือว่าระบบการหมุนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าโหลดใน Play Store แล้วก็ App Store กันได้แล้วก็กราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่จะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนั่นเองนะก็จะเป็นเกมแนวสไตล์แบบฮาฮานะครับก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Otaku Adventure นะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว story เนื้อเรื่องบทผสมแนวแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับที่จะมีเรื่องราวของโอตาหนุ่มคนหนึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างจะโสดมานานนะครับตัวเกมเนี่ยจะทำยังไงให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถจีบสาวน่ารักคนนั้นให้ได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีแบบ quest ต่างๆเยอะแยะมากมายหรือว่ามีฉากต่างๆเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านค่อนข้างเยอะแล้วก็เนื้อเรื่องส่งผลต่อรูปแบบของการจบตัวเกมด้วยเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีตอนจบมากถึง 10 แบบให้เราไปเล่นกันเลยภาพกราฟิกมันจะออกแนว 2D นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเล่นสนุกสนุกอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ooga Ooga นะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยจำลองสถานการณ์เป็นหัวหน้าในเผ่ายุคหินนะครับที่จะออกล่าสัตว์ป่าต่างๆเพื่อมาขยายอาณาจักรหรือว่าเพื่อดำรงชีวิตซึ่งภายในเกมเนี่ยเขามีลูกเล่นที่เยอะมากมายนะแม้กระทั่งการสร้างอัปเกรดหมู่บ้านของเราหรือว่าเราเนี่ยจะส่งลูกน้องไปสู้กับพวกสัตว์ป่าต่างๆเราเนี่ยก็ต้องคาบของให้ลูกน้องด้วยนะครับฝึกฝนให้ลูกน้องด้วยเพื่อให้ลูกน้องเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคเพราะเกมนี้เป็นเกมแนวลายเส้นวาดตัวเกมค่อนข้างจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเล่นกันด้วยนะครับเนาะสำหรับเกมมีชื่อว่า Total Assault นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้เลยนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยเล่นตามด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างทำออกมาให้มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แล้วก็เกมนี้เป็นเกมไม่ใช้เน็ตด้วยนะครับเนาะแล้วก็ด่านภายในเกมค่อนข้างที่จะมีเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนว action RPG ตะลุยด่านตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะก็ต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Twin Offline Ninja Game ซึ่งตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยรับบทเป็นนินจาฝาแฝดแล้วก็ตัวของฝาแฝดนี่ครับจะมีทักษะตัวหนึ่งก็ตีใกล้ตัวหนึ่งก็ยิงไกลก็สามารถสลับกันเล่นได้ขึ้นอยู่กับรูปเกมใครถนัดอะไรก็สามารถสลับกันเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมมีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ระบบการที่จะไปอัปเกรดของสวมใส่ของตีบวกของก็มีทั้งคราฟของก็มีเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว 2D นะครับแนวลายเส้นภาพวาดเพราะในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างเป็นเกมที่ทุกคนหลายคนน่าจะรอคอยเกมนี้อยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า X-Car Street นะครับ Driving นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวขับรถสุดมันแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำมาได้ให้สวยงามมากๆ ส่วนรถภายในเกมนี้ครับก็มีมากมายให้เราไปเลือกเล่นกันเลยว่าเราเนี่ยจะเล่นอะไรยังไงจะเล่นรถไหนนะครับแล้วก็แต่ละคันนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยนะก็แล้วแต่เราเลยนะครับส่วนเกมเนี่ยถ้าเราไม่ได้แข่งอะไรนะครับเราก็เล่นเป็นแบบ Open World ได้นะก็คือขี่รถเล่นได้เหมือนกันนะภาพค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะมือถือสเปคต่ำบอกเลยว่าอาจจะหน่วงอาจจะแหลกได้นะครับเพราะค่อนข้างที่สวยจริงอะไรจริงนะครับสามารถไปโหลดได้ใน Play Store ได้แล้วนะ Only Victory นะครับสำหรับตัวเกม Only Victory เนี่ยจะเป็นเกมแนว ต่อสู้นะครับที่เราเนี่ยจะควบคุมทหารแต่ว่าจัดทีมทหารของเราเนี่ยไปสู้กับ ฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายๆ แล้วก็ไม่กินสเปค แล้วก็เป็นภาพกราฟิกออกแนว pixel art ด้วย ซึ่งตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยจัดทีมทหารของเรา แล้วก็ในทีมทหารของเราเนี่ยจะมีหลายสายมาก แล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยมีมากถึง 70 ตัวละครให้เราไปเล่นกันด้วย เกมเนี่ยจะเล่นเป็นด่านนะครับจะเล่นเป็นด่านเป็น chapter ไปเรื่อย แล้วก็ในแต่ละตัวละครจะมีเลเวลของเขาด้วย แล้วก็มีตัวของการสุ่มตัวละครเพื่อจะนำมาจัดทีมด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์กันบ้างนะสำหรับเกมนี้ก็มีชื่อว่า Coke Factory นะครับสำหรับเกม Coke Factory เนี่ยจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะได้สร้างร้าน โค้กของเรานะครับทำให้มันมีสาขาที่ใหญ่ขึ้น แล้วยิ่งเล่นไปเรื่อยยิ่งร้านยิ่งใหญ่ แล้วก็มีอะไรให้เราทำค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับ เล่นได้สนุกเล่นได้เพลิน มากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้เลยนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับเกม Coke Factory เนาะชอบเล่นเกมคอมที่บอกเรามามือถืออยู่ ก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Settlement Survival ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนววางแผนหรือว่าเกมแนวบริหารจัดการ ที่จะให้เราเนี่ยบริหารจัดการสร้างหมู่บ้านของเรา ซึ่งตัวเกมนะครับจะอิงมาจากตัวของ PC เลยนะครับ มีทั้งสภาพอากาศ ฤดูร้อน ฤดูหนาวนะครับ มีการปลูกผักทำฟาร์ม แล้วก็เมล็ดพืชต่างๆ มีเยอะให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยนะครับ เกมนี้ก็สร้างได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ยิ่งเรามีทรัพยากรเยอะ มีประชากรเยอะ ก็ยิ่งมีหมู่บ้านที่เราเนี่ยสามารถสร้างได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ ใครที่มองหาเกมแนวต่อสู้แล้วก็เป็นแนว action RPG ด้วยเนี่ย ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Punch Duck Fighting Game นะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับจะทำออกมาแนวคล้ายๆตัวของ Street Fighter นะครับที่เราจะได้รับบทเป็นคนหน้าเป็ดนะครับที่จะไปสู้กับตัวของฝั่งศัตรู นะครับก็ตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยเล่นผ่านด่านเล่นตาม chapter ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรดตัวละครนะครับอัปเกรดเลือดอัปเกรด damage นะครับหรือว่าอัปเกรดตัวของ strength หรือว่าความแข็งแกร่งก็มีการอัปเกรด skill มีการซื้อ skill ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าใน Play Store ยังไม่มีมีเฉพาะใน iOS แล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว Pixel Art ในสไตล์ยุคสมัยก่อนหน่อยๆนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์แบบว่าเอาชีวิตรอดแล้วก็ผจญภัยด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Excite Will 10 นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะดำดิ่งไปอยู่ในโลกยุคหินนะครับที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ให้ได้นะครับตัวเกมเป็นเกมที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับก็คือมันจะมีหลายระบบที่อยู่ในตัวนะครับมีทั้งระบบ dungeon หรือว่าระบบที่เราเนี่ยจะต้องหุงหาอาหารเองนะครับตัดต้นไม้มาทำบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้ แล้วก็มีอะไรต่างให้เราเลือกทำค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับมีภาพกราฟิกออกแนวภาพวาดนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเกมแนวต่อสู้กันบ้างใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวต่อสู้อยู่แล้วแล้วก็มองหาเกมแนวต่อสู้ด้วยเนี่ยคือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Modern Fighting Game นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่ค่อนข้างที่สนุกเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยมีเยอะมากมายให้เราเลือกเล่นกันนะครับแต่ละตัวละครก็จะมี skill หรือว่ามีท่วงท่าแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับเนาะตัวเกมยังมี skill ให้เราใช้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้ skill อะไรแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ skill มันจะเหมือนเหมือนกันนะครับเพราะว่าอารมณ์แบบว่าใช้มีดใช้เวทใช้อะไรต่างๆก็คือมันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันก็คือท่วงท่าของแต่ละตัวละครนั่นเอง มีการอัปเกรดนะครับ มีการใช้ skill ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เกมเนี่ยเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้กันบ้าง ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับ ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Zombie Forest 3 Underground นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์เอาชีวิตรอดจากโลกซอมบี้ที่เราเนี่ยจะอยู่รอดใน shelter หรือว่าในใต้ดินนั่นเองนะครับ แล้วก็เรานี่ยังสามารถขึ้นมาบนพื้นดินแล้วก็มาหาอาหารได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องปกป้องฐานจากพวกซอมบี้ด้วยนะครับ ยิ่งเราเล่นไปนานๆนะครับ พวกซอมบี้ก็จะยิ่งมาทำร้ายบ้านของเราเราต้องปกป้องฐานไว้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมอง 2.5D เนาะก็เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมแนวไม่ใช้เน็ตหรือว่าเกม OFFLINE กันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม